เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวโทนี่เช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศของบ่อหอยเชอรี่รุ่นอนุบาลนะครับ คำถามจากทางบ้านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ พี่น้องมือใหม่นะครับเนาะได้ไข่ไปแล้วนะครับ เพาะไข่เกิดปัญหาใหญ่ๆก็คือเรื่องของการตายครับ การตายหลังจากเปลี่ยนน้ำครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองนะครับ ซึ่งหอยนี่ยังมีอายุบ่ครบหนึ่งเดือนดีนะครับเนาะ ก่อนสิมาฟังเรื่องราวของมื้อนี้ครับก็อย่าลืมครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับความ อ่า ฮักความเมตตาบ่าวโทนี่นะครับ ให้การกดไลค์ให้การชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาในช่องของเรานะครับ มีหยังก็แนะนำบ่าวโทนี่เด้อพี่น้อง เรียนรู้ไปนำกันกับแนวทางเกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับผมนะครับ ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาแก้ปัญหาเรื่องของการตายของหอยที่ฟักมาใหม่ครับ วิธีการของบ่าวโทนี่ขออนุญาตแชร์พี่น้องครับนี่ครับ คือการเลี้ยงนะครับบ่ออนุบาลแบบนี้แบบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่เปลี่ยนน้ำสิอยู่ได้แบบใดครับ นี่คือลักษณะของน้ำที่บ่ได้ผ่านการเปลี่ยนมาประมาณ อ่า สองสามอาทิตย์แล้วนะครับเนาะนี่นะครับ เหตุผลที่มันยังอยู่ได้จั่งซี้ครับ เพราะว่านี่ครับพี่น้องครับ ผักตบชวาครับที่ใส่ไว้ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ เริ่มร่อยหรอแล้ว เราต้องเติมเข้าไปครับ ข้อดีของการใส่ผักตบนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนนี่ก็คืออยากให้หอยใหญ่ไว ก็ให้ ให้กินใบชูรสเนาะนะครับ ก็เข้าใจนะครับ หรือใบตำลึงนะครับ หรือว่าผักอื่นๆนะครับ นะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคือต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ นี่ครับ มาชมบรรยากาศของการเลี้ยงแบบบ่เปลี่ยนน้ำ เรามีแค่นี้ครับ ผักตบคือแหล่งอาหารตามธรรมชาติ แล้วก็สำหรับการฟอกอากาศนะครับ ฟอกน้ำนะ บ่แม่นฟอกอากาศเนาะ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง เทลงไปนะครับ แหนแดงครับพี่น้อง แหนแดง ไผยังบ่ทันมีก็หามาเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับ อ่า รากผักตบครับก็สิเป็นที่อยู่นะครับ เป็นที่อยู่ที่เซานะครับ เป็นที่อยู่ที่เซาของหอยนะครับ ส่วนนี้เพิ่นใหญ่แล้ว รุ่นที่ใหญ่แล้วเพิ่นก็ก็สิเริ่มโอเคนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้ก็สิทำการคัดนะครับ คัดแยกนะครับเนาะนี่ ใส่นี่ครับนี่ นิ้วก้อยนะครับ ก็จะทำการคัดแยกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพาชมครับวันนี้พาชมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ เหมือนเดิม นะครับ คนที่ติดต่อขอแบ่งไข่นะครับ หรือพ่อแม่พันธุ์ก็กำลังจัดส่งนะครับ ตามคิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ยังมีบ่เพียงพอนะครับ ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องยังสู้ไปนำกัน นะครับ ยังบ่ละทิ้งความฝัน นะครับ เป้าหมายในการที่จะเลี้ยงหอยเพื่อเป็นอาชีพเนาะนะครับเนาะ อ่า แล้วก็นี่คือปัญหานะครับที่ผมออกมาเฮ็ดคลิปนี่ย้ำบ่อยๆนะครับหนึ่งก็คือให้พี่น้องรู้ว่ายังมีคนเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องก็จะฟ้าวท้อถอยนะครับ ให้รู้ว่าวิธีการสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการเลี้ยงหอยนี่ก็สิเจอปัญหาแบบนี้เด้อ บางคนนี่ถึงกับโพสต์ว่าโอ้ยยอมแล้วท้อแล้วนะครับ พอออกมานี่โอ้เหลืองอลามหลายแห้งครับเต็มกะละมังนะครับ แต่พอเกิดการตายยกบ่อเกิดขึ้นก็เฮ็ดให้เฮาท้อแท้เสียใจนะครับ มื้อนี้ลองเอาไปปรับใช้ครับพี่น้องครับลองเอาไปปรับใช้เด้อครับการเลี้ยงแบบบ่เปลี่ยนน้ำครับ รอให้เพิ่นอายุเนี่ยกับให้ได้จักไซส์นี้ก่อนนี่นะครับไซส์ประมาณนิ้วโป้นี่นะครับจั่งแยก เฮาสิบ่เปลี่ยนน้ำบ่อนี้นะครับบ่อยนะใช้คำว่าบ่เปลี่ยนบ่อยถ้ามันคันมันบ่เน่าซึ่งมันก็บ่เน่าอยู่แล้วครับเบิ่งน้ำมันก็ก็ใสดีนะครับแล้วก็คันเราบ่เอามือไปตีขี้ฝุ่นขึ้นมานี่มันก็หอยมันก็ไต่ของมันได้อยู่หมู่ๆสีๆของมันได้นะครับเนาะ เฮาสิทำการตักแล้วก็แยกไปเอานะครับโดยแยกไปบ่อขุนอีกบ่อหนึ่งต่างหากนะครับเนาะ อ่าส่วนบ่อน้อยๆนี่พอไข่แตกปุ๊บเราก็เคาะลงเคาะลงครับเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งอีกนี่ ครับนี่เพิ่นก็สิซุมน้อยๆก็มีครับนี่เพิ่งเคาะลงนี่ก็เพิ่นก็จะ เกาะอยู่นำขอบๆนี่ครับยังแนมบ่ค่อยเห็นดอกครับนี่ นี่เพิ่งเคาะได้ประมาณ สามสี่มื้อนะครับก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็อยู่ปนกันไปจั่งซี้แหละครับนี่นะครับนี่ ครับปนกันไปครับ นี่ หงายท้องละงางหากินอาหารไปนะครับ นี่ครับ ซุมใหญ่ๆก็เริ่มมาออกันทันนี้เทแหนแดงลงไปก็เริ่มมาออกันนะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับพี่น้องสู้ๆครับผมนะครับมีหยัง เทคนิคดีๆก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม แชร์กันคอมเมนต์กันเด้อนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขายหอยให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ